TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
เมื่อฟังสวัสดีครับคุณอ๋อสวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาว่ากันกับเรื่องราวของ การเฉลิมพระเกียรติเจ้านายพระชันษายืนนะคะ อาจารย์คะ
ถูกต้องครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะครับท่านเป็นเจ้านายฝ่ายในนะครับที่มีพรรษายืนถึง 93 พรรษาด้วยกันก็เลยนำเจ้านายพระองค์สำคัญมาให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบว่าเรามีเจ้านายพระชันษายืนนั้นมีพระองค์ใดบ้าง ทีนี้เราจะมาขอพูดถึงว่าการนับอายุความเป็นมงคลของคนเราท่านผู้ฟังครับ อย่างคนเราท่านๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเป็นบุคคลปกติโดยทั่วไปเนี่ยเราจะมีพิธีหนึ่งในวังเรียกว่าพระราชพิธีโสกัน หรือพิธีเกศากันหรือพิธีตัดจุก แล้วก็จะนับว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มตัวและโดยเริ่มตั้งแต่เจ้านายที่เป็นฝ่ายนายสตรีเพศเนี่ยก็จะประกอบพระราชพิธีโสกันเกศากันผมลืมพูดเป็นหนึ่งสิ่งคือเราจะเรียกพระราชพิธีโสกันเนี่ยใช้ตั้งแต่เจ้าฟ้าไปจนถึงพระองค์เจ้า เราจะเรียกพิธีเกศากันตั้งแต่เจ้าชั้นอนุวงศ์ก็คือพระวรวงศ์เธอถึงหม่อมเจ้า
ค่ะ
คนทั่วไปแล้วก็จะเรียกว่าโกนจุกหรือว่าตัดจุกก็คือเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มตัว ซึ่งก็จะเริ่มความเป็นสตรีเพศหรือฝ่ายในที่อายุ 11 พรรษา ส่วนฝ่ายหน้าคือผู้ชายเนี่ยจะประกอบพระราชพิธีโสกันพิธีเกศากันและก็ตัดจุกในพระชนมายุและอายุ 13 พรรษาอันนี้เป็นช่วงอายุแรกที่นับว่าความเป็นมงคลของช่วงอายุคนนะครับ อีกช่วงหนึ่งแหละหลายท่านคงจะจำได้คำว่าเบญจเพสก็คือ 25 ปีถูกไหมฮะก็คือมีอายุครบเบญจเพส เราก็จะเริ่มนับความเป็นมงคลว่าอายุของคนเราเนี่ยสามารถ จำเริญผ่านมาด้วยดีได้ก็คือเริ่มนับที่1รอบ 12 ปีนักษัตรก็คือมีการเฉลิมฉลองทำบุญให้กับตัวเองและก็อุทิศส่วนกุศลให้กับบิดามารดาผู้มีพระคุณนะครับเริ่มตั้งแต่3รอบนะ3 6 ปีพรรษา4รอบ5รอบ6รอบ7รอบ8รอบก็ว่าไปนะครับ
ค่ะ
ในการนี้ก็จะมาขอเรียงร้อยถึง พระองค์สำคัญนะครับที่มีพระชันษายืนเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราได้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับทรงมีพระสมภพเมื่อปีพ.ศ. 2470 และทรงเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2559 นะครับสิริพระชนมายุได้ 89 พรรษานะครับอันนี้ก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระชนมายุเยอะที่สุดนะครับในพระชงจักรีเรานะครับ ทรงสืบราชสกุลมาจากราชสกุลมหิดลนะครับแล้วก็เป็นที่ประจักษ์กับชาวโลกว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นนักพัฒนานะครับตามคำประกาศขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมและสหประชาชาติยูเนสโกด้วยนะครับ อีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระสิริพันปีหลวงนะครับอันนี้ต้องขออธิบายความรู้ว่าเวลาเราใช้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงในรัชกาลที่
ค่ะ
10นะครับทรงพระสมภพวันที่ 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2475 และเสด็จสวรรคตวันที่ 24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 สิริพระชนมายุ 93 พรรษาผมก็ถือว่าเป็น2พระองค์แรกนะครับที่มีพระชนมายุยืนยาวมากเลยนะครับอีกพระองค์หนึ่งที่จะมาขอกล่าวเพื่อให้ระลึกถึงก็คือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับหรือพระนามเดิมที่เรารู้จักกันในทางประวัติศาสตร์คือพระราชชนนีศรีสังวาล ทรงพระราชสมภพเมื่อปีพุทธศักราช 2443 และทรงเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2538 สิริพระชนมพรรษา 93 พรรษาเท่ากับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระสิริพันปีหลวงเลยนะครับ
ค่ะ
ทรงมีสกุลเดิมมาจากสามัญชนว่าชูกระมลนะครับทรงมีบทบาทสำคัญในการเรื่องของการพยาบาลการผดุงครรภ์นะครับจนได้รับการยกย่องให้เป็นพระมารดาแห่งการพยาบาลและการผดุงครรภ์ครั้งใหม่ แบบใหม่ของชาติเราเลยและเป็นที่มาของรางวัลรางวัลหนึ่งซึ่งอันนี้ผมพูดหลายครั้งก็ขอย้ำว่าเป็นรางวัลที่เราภาคภูมิใจว่ามีชื่อเสียงอันดับโลกคือรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับซึ่งเป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพยาบาลและการผดุงครรภ์ที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับ อีกพระองค์หนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็เป็นเจ้านายฝ่ายในที่มีพระชันษายืนยาวมากเลยก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีภายหลังได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงพระราชสมภพในปีพุทธศักราช 2405 รัชกาลที่ 4 เนี่ยนะครับและทรงเสด็จสวรรคตในรัชกาลที่ 9 ในปีพุทธศักราช 2498 สิริพระชนมพรรษา 93 พรรษาเช่นเดียวกันท่านผู้ฟังคุณอ๋อเห็นตัวเลข 93 ไหมครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่บังเอิญโดยที่เราไม่ได้คาดคิดว่าราชสกุลมหิดลนั้นจะมีความผูกพันพระชนมายุสิริมงคลในเลขที่ 93 ถึง 3 พระองค์ด้วยกันนะครับไล่เรียงตั้งแต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระจิตพันปีหลวงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระศรีสวรินทิราพระสาอีกาเจ้าด้วยนะครับสมเด็จพระศรีสวรินทิรานั้นทรงมีที่ประทับ
อืม
ครั้งสุดท้ายตอนที่ท่านสวรรคตที่วังสระปทุมนะครับและทรงเป็นเจ้านายผู้มีบทบาทสำคัญมากจนองค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้พระองค์ท่านนั้นเป็นบุคคลสำคัญของโลกในฐานะที่ทรงมีผลงานดีเด่นทางด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพและการอนุรักษ์พัฒนาทางด้านวัฒนธรรม มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเราเคยอ่านหนังสือ100เล่มคนไทยควรอ่านไม่ทราบว่าคุณอ๋อเคยอ่านไหมเรื่องสี่แผ่นดินครับ
อืมไม่เคยอ่านค่ะอาจารย์คะ
โอ้อันนี้คุณอ๋อพลาดไปแล้วว่าสี่แผ่นดินเนี่ยเป็นหนังสือที่เขาคิดแล้วรวบรวมแล้วว่าเป็นหนังสือที่100เล่มคนไทยควรอ่าน เป็นหนังสือที่เป็นบทประพันธ์ของพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับพระภาษาอีกาเจ้าในตัวละครเอกจะรู้จักคุณพลอยกับคุณช้อยซึ่งคุณพลอยเนี่ยจากการที่ได้อ่านหนังสือมาจะมีอุปนิสัยใจคอมีละไม้คล้ายคลึงกับสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระสาอีกาเจ้านะครับอย่างเช่นทรงมีพระราชรถ องค์ใหญ่ก็สวรรคตและในหนังสือเรื่องสี่แผ่นดินก็ลูกคนโตก็เสียชีวิต ทรงมีพระราชโอรสบุญธรรมซึ่งก็ถูกปัญหาทางด้านการเมืองและในตัวหนังสือเรื่องสี่แผ่นดินก็มีเช่นเดียวกันและในคุณพลอยเรื่องสี่แผ่นดินเนี่ยก็มีอายุยืนนานกว่า 3-4 แผ่นดินด้วยกันนะครับแต่พระภาษาอีกาเจ้านั้นทรงมีพระชนมายุยืนยาวมากท่านผู้ฟังครับทรงพระราชสมภพรัชกาลที่4และสวรรคตรัชกาลที่9 6แผ่นดินด้วยกันนะครับเป็นเจ้านายพระองค์หนึ่งที่มีพระชนมายุยืนยาวมากเลยนะครับ อีกพระองค์หนึ่งถ้าเราเคยได้ยินคำว่าสมเด็จช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์หรือสมเด็จครูนั่นหมายถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจิตเจริญกรมพระยานริศลานุวัติวงศ์ พระนามแรกประสูติทรงมีพระนามยศที่พระองค์เจ้าจิตเจริญนะครับแต่เนื่องจากในตอนหลังเนี่ย ได้มีการเฉลิมพระนามพระองค์เจ้าจิตเจริญให้เป็นเจ้าฟ้าเนื่องด้วยทรงเป็น พระราชโอรส ในรัชกาลที่4นะครับแล้วก็ประสูติแต่พระสัมพันธวงศ์เธอพระองค์เจ้าพันนารายณ์หรือพระองค์เจ้าแฉ่ซึ่งมีความสัมพันธ์เป็นญาติมิตรเป็นเครือพระบรมวงศ์กับกรมหมื่นมาตยาพิทักษ์นะครับแห่งราชกุลสิริวงศ์ที่สืบมาจากการที่3มีความสำคัญยังไงเป็น พระญาติใกล้เคียงกันกับสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ซึ่งเป็นพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่5ดังนั้นล้นรัชกาลที่5จึงได้ยกขึ้นเป็นเจ้าฟ้าสมเด็จกรมพระยานริศานวัติวงศ์ พระองค์ได้รับการขนานนามว่าสมเด็จช่างสมเด็จครูแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงประสูติในปีพุทธศักราช 2406 นะครับในสมัยรัชกาลที่ 4 และทรงสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช 2490 นะครับในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับสิริพระชันษา
ค่ะ
83 ปี ทรงเป็นองค์ต้นราชกุลจิตรพงศ์และเช่นเดียวกันครับเนื่องจากทรงประกอบคุณูปการต่างๆมากมายนะครับองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกเนี่ยได้ยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับในด้านการช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เราก็จะคงรู้จักสถานที่สำคัญหลายแห่งในเมืองไทยที่เป็นประจักษ์พยานนะครับอย่างเช่นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามซึ่งทรงร่างและออกแบบแล้วก็ใช้หินอ่อนจากเมืองคาราล่าประเทศอิตาลีด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีส่วนสำคัญในการช่วยกำกับดูแลและร่วมร่างแบบที่มาของการเฉลิมฉลองพระศาสนาครบรอบ 2,500 ปีนั่นคือพุทธมณฑลนะครับร่วมกับศาสตราจารย์ศิลป์พิรศรีนะครับบุคคลสำคัญแห่งมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับท่านมีพระตำหนักที่ประทับอยู่ตรงบริเวณคลองเตยเรารู้จักกันดีคือวังปลายเนินนั่นเองอันนี้คือสมเด็จช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
ค่ะ
อีกพระองค์หนึ่งที่น่าสนใจมากครับซึ่งก็เพิ่งจะผ่านวันสำคัญไปคือวันที่1ธันวาคมเป็นวันดำรงราชานุภาพผมกำลังพูดถึงเจ้านายพระชันษายืนพระองค์ก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าดิศวรกุมารกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงประสูติในปีพุทธศักราช 2405 และทรงสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช 2486 นะครับพระชันษาสิริได้ 81 ปีนะครับทรงเป็นองค์ต้นราชกุลดิศกุลนะครับและเช่นเดียวกันคุณูปการแก่บ้านเมืองนั้นทรงประกอบคุณูปการได้มากมายองค์การยูเนสโกจึงประกาศให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับทรงเป็นบิดาทางด้านการเมืองการปกครองไทยแน่นอนครับเพราะว่าทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยพระองค์แรกของประเทศไทยนะครับทรงเป็นพระบิดาความรู้วิชาการว่าด้วยประวัติศาสตร์ไทยและโบราณคดีไทยนะครับแล้วก็ทรงเป็นพระบิดาแห่งการมัคคุเทศก์ไทยด้วย คุณอ๋อท่านผู้ฟังทราบไหมว่าทำไมเราถึงนับท่านเป็นพระบิดาแห่งการมัคคุเทศก์ไทยทราบไหมครับ
อืมไม่ทราบเลยค่ะอาจารย์คะ
ผมก็เสนอคำว่าทรงทำงานและทรงเที่ยวในเส้นเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
เนื่องจากทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยทรงตรวจราชการไปทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยและทรงมีบทนิพนธ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณคดีวิถีชีวิตชุมชนนะครับและก็ที่สำคัญมีหนังสือตอบโต้กันระหว่างสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานวัติวงศ์นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้พูดถึงนะครับและก็น่าสนใจมากคือสองพระองค์นี้ประสูติห่างกัน1ปีเจ้าฟ้านริศนั้นทรงประสูติปีพ.ศ.
ค่ะ
2406 สมเด็จกรมพระดำรงนั้นทรงประสูติปีพ.ศ.
2405 ในตอนปลายพระชนชีพทั้งสองพระองค์เนี่ยเสด็จประทับเป็นคนละวังท่านผู้ฟัง อีกพระองค์หนึ่งคือเจ้าฟ้านฤทธิ์เมื่อสักครู่นี้พูดไปคือที่วังหรือบ้านปลายเนิน ส่วนกรมพระยาดำรงเนี่ยทรงประทับอยู่ที่วังวรดิตนะครับสองพระองค์นั้นก็มีจดหมายเขียนตอบโต้กันคุณอ๋อรู้ไหมมันเป็นอภิมหาสุดยอดเอนไซโคลพีเดียของชาติรู้ไหมท่านอ๋อเคยทราบเรื่องนี้ไหม
อืม ไม่เคยเลยค่ะ
มันเป็นหนังสือชุดหนึ่งท่านผู้ฟังชื่อว่าสารสมเด็จ
อืม
นะหนังสือชื่อสารสมเด็จโอ้โหเนี่ยท่านผู้ฟังคุณอ๋อผมมาเสียใจมากเลยนะตอนเรียนที่คณะอักษรศาสตร์ที่ศิลปากรเนี่ย
ค่ะ
ผมซื้อเก็บไว้1ชุดประมาณ 10 กว่าเล่ม20
อา
เล่มโอ้โหเป็นความรู้ทุกอย่างท่านเขียนตอบโต้กันระหว่างสองวังอ่ะพอผมย้ายบ้านหาไม่เจอนะครับแล้วก็
อื ม ค่ะ
มาเสียใจมากตอนหนึ่งคือในครั้งนั้นน่ะกรมศิลปากรน่ะได้จัดนิทรรศการศาลสมเด็จโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่โตมากเลยนะครับจัดขึ้นที่พันแห่งชาติพระนครด้วยตอนนี้เข้ามาทำขึ้นใหม่โอ้โหตกเล่มมา 200-300 เลยซื้อไม่ไหวเพราะไม่หลายเล่มนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากถ้าใครสนใจ
ค่ะ
พระเกียรติคุณของสองพระองค์นี้นะครับต้องไปอ่านความรู้หนังสือเรื่องศาลสมเด็จนะฮะและที่สำคัญคือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงเปรียบได้กับเป็นพระหัตถ์ขวาของล้นเกล้ารัชกาลที่5ด้วยเมื่อพูดถึงพระหัตถ์ขวาก็ต้องมีพระหัตถ์ซ้ายของล้นเกล้าร5อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับเป็นคำพูดที่ล้นเกล้าร5ทรงเรียกสองพระองค์นั้นมาถ่ายรูปคู่กันคือแขนซ้ายแขนขวามาถ่ายรูปคู่กันที่ร้านถ่ายรูปตอนงานฤดูหนาววัดเป็นนะครับพระหัตถ์ซ้ายก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทวุงวโรปการเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองนะครับอีกพระองค์หนึ่งที่น่าสนใจมากให้เป็นเจ้านายพระจันทร์สายีอันนี้เป็นฝ่ายในแล้วนะก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงนภาพรประภากรมหลวงทิพยรัตน์กิริตกุลินีนะครับทรงเป็นอธิบดีหญิงฝ่ายในพระองค์แรกของประเทศไทยประสูติในปีพุทธศักราช 2407 สิ้นพระชนในปีพุทธศักราช 2501 โอ้พระชันษายืนมากสิริพระชันษาได้ 94 ปีนะครับคำว่าอธิบดีฝ่ายในหมายความว่ายังไงหมายความว่าทรงดูแลกิจการภายในราชสำนักเทียบเท่าหรือแทนค่ากับตำแหน่งโบราณคือท้าววรจันทร์ถวายการดูแลต่างๆมากมายนะครับ และนอกจากนั้นก็มีเจ้านายอีกพระองค์หนึ่งที่มีพระชนมายุยืนยาว ผมถือว่าอาจจะมากที่สุดเลยก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐาสาลีพระองค์เจ้าประดิษฐาสาลีเนี่ยทรงเป็นพระธิดาในล้นเกล้ารัชกาลที่4ประสูติแด่เจ้าจอมมารดาดวงคำนะครับทรงคู่กับพระองค์เจ้าหญิงนาคพรประภาสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่5เนี่ยมีพระธิดาในล้นเกล้าร4เหลือเพียงแค่2พระองค์ก็คือพระองค์เจ้าหญิงนภาพรประภาและพระองค์เจ้าหญิงประดิษฐาสาลีนะครับทรงเป็นสองพระองค์ที่มีส่วนสำคัญในการร่วมประกอบพิธีเฉลิมมหามณเฑียรในการปูที่บรรทมของล้นเกล้ารัชกาลที่9กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงในคาพิธีบรมราชาภิเษกและการขึ้นพระมหามณเฑียร พระองค์เจ้าปรีชาสาลีนั้นทรงมีพระชนมายุยืนยาวถึง 96 พรรษาด้วยกันนะครับหรือ 96 ปีนั่นเองนะครับถือว่ายืนยาวมากเลยอีกพระองค์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือพระธิดาพระองค์สุดท้ายในรัชกาลที่ 5นะครับก็คือพระองค์เจ้าหญิงวาปีบุษบากร ทรงเป็นพระธิดาในรัชกาลที่ 5ประสูติแด่เจ้าจอมมารดาพร้อม ประสูติในปีพ.ศ. 2434 และก็สิ้นพระชนในปีพุทธศักราช 2525 เป็นปีในการเฉลิมฉลองพระนครครบรอบ
ค่ะ
200 ปีพอดีสิริพระชันษาได้
อืม
91 พรรษานะครับทรงเป็นพระธิดาที่สิ้นพระชนเป็นพระองค์สุดท้ายนะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีเลยนะครับมีอีกท่านหนึ่งที่ขอพูดเปรยเอาไว้ถึงจะไม่ใช่เจ้านะเพราะเป็นเจ้าจอมมารดาและก็ได้รับการยกย่องขึ้นเป็นเจ้าคุณพระท่านแรกของประเทศไทยก็คือเจ้าคุณพระประยุรวงศ์หรือเจ้าคุณจอมมารดาแพรนะครับท่านเกิดในปีพ.ศ. 2397 และก็เสียชีวิตนะฮะในปีพ.ศ. 2486 สิริพระชนมายุได้ 88 ปีนะครับจากการที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ย ก็มีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ 5 ที่มีอายุยืนยาวมากเลยก็คือเจ้าคุณจอมมารดาอ่อน เจ้าคุณจอมมารดาอ่อนเนี่ยเป็นเจ้าจอมมารดาในรัชกาลที่ 5นะครับเป็นหนึ่งในเจ้าจอมก๊กอคุณอ๋อเคยได้ยินชื่อคำว่าเจ้าจอมก๊กอไหมครับ
ค่ะเคยได้ยินค่ะอาจารย์เล่าให้ฟังค่ะ
ใช่เจ้าจอมก๊กอเนี่ยก็ประกอบไปด้วยอ่อนเอี่ยมเอิบอาบเอื้อน ในบรรดาเจ้าจอมก๊กอเอี่ยมเอิบอาบเอื้อนเนี่ยท่านเป็นบุตรของเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์กับเจ้าหญิงอู่มีเจ้าจอมมารดาอ่อนคนเดียวได้รับใช้เป็นบาทประจาริกาและขึ้นเป็นเจ้าจอมมารดาเพราะมีพระธิดากับล้นเกล้ารัชกาลที่ 5ถึง2พระองค์ด้วยกันได้แก่พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าอ่อนประพันธ์ลำไพและพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าอดิศัยสุริยภาอายุของท่านเมื่อตอนที่สิ้นชีพเนี่ยอายุ101 ปีถือว่าอายุยืนนานมากเลยนะครับถือว่ายืนนานมากเลยนะครับสมัยนั้นนะผมเคยไปค้นข้อมูลน่ะท่านมาประทับอยู่ที่สุดท้ายคือวังสวนปาริฉัตร
อืม ค่ะ
วังสวนปาริฉัตรเนี่ยอยู่ริมคลองสามเสนนะครับในสมัยตอนบั้นปลายชีวิตของพระจอมมารดาอ่อนเนี่ยล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมพระจอมมารดาอ่อนที่วังสวนปาริฉัตรซึ่งเป็นหนึ่งในบ้านสวนนอกริมคลองสามเสนจากการสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เคยรับใช้ในตำหนักและในวังสวนปาริฉัตรนะครับหลายท่านเคยจะอ่านหนังสือชื่อชุดบ้านล่องไผ่คือนักเขียนอาวุโสชื่อว่าชาลีเอี่ยมกระสิงท่านได้เล่าว่าตอนที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 กับพระนางเจ้าและพระโอรสธิดาเสด็จมาเยี่ยมพระเจ้ามารดาอ่อนเนี่ยมีข้าวของน้ำชาสำรับแบบเป็นช้อนทองคำถวายท่านด้วยนะครับเพราะว่าท่านเงินเยอะมากเลยท่านอ๋อแล้วก็เคยอ่านหนังสือเจอว่าท่านเอาเงินสดน่ะถวายล้นเกล้ารัชกาลที่
ค่ะ อืม
9 เนี่ย
ค่ะ
จนกระทั่งกระเป๋าเนี่ยปิดไม่ได้เงินมันปิดออกมาเลยอันนี้เล่าจาก
อืม
คุณชาลีเอี่ยมกระสินเล่าให้ฟังก็เลยนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเจ้านายพระชันษายืนเล่าให้ฟังทีนี้อีกนิดนึงครับ ความเป็นอายุยืนของคนไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นร่มโพร่มไทรของแผ่นดินเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระหีบพันปีหลวงในฐานะที่ทรงเป็นฝ่ายในที่สมเด็จพระนางเจ้าที่มีพระชนมายุถึง 93 พรรษาด้วยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะพูดถึงความเป็นอายุยืนที่นี้กลับมาเรื่องหนึ่งเพิ่มไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมมาเมื่อกี้พูดถึงของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงเป็นเจ้านายที่พระชันษายืนพระองค์หนึ่งที่ผมได้เสนอขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นบุคคลที่มีคุณูปการสำคัญมาก อยู่หนึ่งประเด็นก็คือทรงเป็นบิดาที่ว่าวิชาประวัติศาสตร์ไทยโบราณคดีไทยถ้าเราจะเคยอ่านนิทานโบราณคดีบทนิพนธ์ต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความรู้ความสามารถมากเลยนะครับทรงมีพระมารดาคือเจ้าจอม มารดาชุ่มที่ผมมีเรื่องเล่าว่าเจ้าจอมมารดาชุ่มนะท่านผู้ฟังมีน้องสาวคนหนึ่งชื่อเจ้าจอมมารดาแส เจ้าจอมมารดาชุ่มนะทรงเป็นเจ้าจอมมารดาในรัชกาลที่สี่ แต่น้องสาวของเจ้าจอมมารดาชุ่มนะคือเจ้าจอมมารดาแสเนี่ยเป็นเจ้าจอมมารดาในรัชกาลที่ห้า เจ้าจอมมารดาแสเนี่ยมีพระธิดากับล้นเกล้าร5อยู่2พระองค์นะครับเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกอะไรท่านก็มีลูกพี่ลูกน้องอยู่2พระองค์เป็นลูกรัชกาลที่5กับเป็นลูกรัชกาลที่4สองพระองค์ที่เป็นลูกรัชกาลที่5ที่เกิดจากเจ้าจอมมารดาแสก็คือพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงอัปพันตรีประชาและพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงทิพยาลังการ สองพระองค์นี้นะครับเราเรียกในวงการประวัติศาสตร์ว่าเสด็จพระองค์ขาวกับเสด็จพระองค์แดงนะครับทรงเคยมีตำหนักที่ประทับอยู่ในเขต
ค่ะ
พระบรมมหาราชวังใหญ่โตมากเลยใหญ่โตมากเลยใหญ่โตไม่ใหญ่โตแล้วก็พระตำหนักขนานกับพระตำหนักของสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมานมารสีและประทับร่วมกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์ใหญ่โตมากนานและผมเคยมีโอกาสได้เข้าไปฝ่ายในทำไมจึงไม่ใหญ่ได้ยังไงเนื่องจากทางคุณตาของท่านคือพระยาอภันติกามาตย์นั้นเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงที่ทรงโปรดปรานมากของรัชกาลที่5ด้วยหลังจากนั้นก็เสด็จมาประทับที่พระราชวังดุสิตแล้วก็มาประทับที่วังสวนสุนันทาปรากฏมีตำหนักอยู่ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตด้วยนะครับปัจจุบันคือที่ตั้งของสวนดุสิตโพเพราะนั้นนี่ก็เอาเรื่องราวที่มาเล่าต่อเนื่องเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ในเรื่องของเจ้านายพระชันษายืนด้วยนะครับเพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยครับ
อืม ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระมีผลกิจอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยวโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะที่นำข้อมูลดีๆมาฝากเราในวันนี้ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ด้วยความยินดีครับ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ